With you in the middle.
อ้าวกราบสวัสดีครับผมทีมทีทีวีวันนี้จะเราจะมาแกล้งไอ้แปะครับไอ้แปะ นู่นแล้วก็ถึงแล้วครับไอ้แปะ เราก็ เราจะทำการแกล้งในการ กระโดดถีบมันครับกระโดดถีบ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็ถึงแล้ว อีกแป๊บเดียว ห้ามหัวเราะห้ามตลกเลย อย่าไปบอกมันนะ เดี๋ยวมันไม่มันเลย บางทีเราไม่ได้ถีบมันเลยนะครับ ในทีมนี่เพลิดเพลินเลยสัตว์ เราจะให้มันขึ้นขอนไม้แถวๆตรงนู้นแล้วเราจะถีบมันลงเลย ตรงนู้น ทำการถีบสถานเดียว ไอ้โคตรจะโหดแม่งไอ้ห่าน บางทีถีบไปมันก็ไหลลงไปเลย ก็ช่างหัวมันมันไม่ใช่ผมครับ เฮ้ยนี่ครับนั่นไง ดูครับมันอยู่นู่นครับ นั่นผมจะถีบมันตรงนู้นน่ะนู่นนู่นเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ แถวนู้น ตรงนู้นครับตรงนู้นนั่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 น ผมซูมให้อยู่ครับ ยายแป๊ะอย่าเพิ่งโดดแป๊ะแป๊ะอย่าเพิ่งโดด อ่ะแป๊ะอย่าเพิ่งโดดแป๊ะอย่าเพิ่งโดด แป๊ะอย่าเพิ่งโดดแป๊ะอย่าเพิ่งโดด
โอ้หายแล้ว
ไม่ ไม่หายหนูไม่หาย เดี๋ยวขอเตรียมกล้องแป๊บเดียว ไม่ยายกูซุกเองเดี๋ยวยายกูก็ซุก มาแป๊ะมา ไปนู่นมา ทำไร มันไม่มีอะไร ไปลงไป ไปครับ นี่ครับสีหน้าสีหน้าหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิสีหน้า โอ้ไอสัตว์เอ้ยไปไปไปขึ้นไป ลองกระโดดให้ดูหน่อย กลับได้อยู่ กลับได้อยู่กลับได้อยู่
แม่ครับ ท้ายเบอร์อยู่ไหน
อยู่อยู่กูเก็บไปแล้ว
อยู่ไหน อย่ามานะ
เก็บแล้วไปไร
ยังไงล่ะ
มันเป็นไรตัวมันร้องไห้
อันนี้คนที่ว่าจะกินให้ผู้ชมดูดู มันอยู่ไหนอยู่ตรงไหน
กูเก็บไปแล้วกูเก็บไปข้างใน
อยู่ในบ้านมึงบอก
เออ
เดี๋ยวจะไปในสกาครัวแล้วแน่นั่นนี่
มันไม่หายมึงถ้าถ้ายายกูเห็นยายกูก็สู้เข้าเหมือนเดิม
อะไรมึงเก็บไว้ในตะกร้ารถ น้ำรถน้ำน้ำรถ
ยายกูสู้เข้าแล้ว
น้ำน้ำรถ ไปเข้าบ้านแล้ว
อืม
น้ำรถ หายแล้ว
โอ้มันจะหายที่ไหนเบื่อเลย แหมรีบโดดดิ
เมื่อวันนี้น้ำลึกกว่านี้เลย เห็นไหมตรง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 ไม้นั่นมันจะ ถึงตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกคน ไปครับไป เราไปแกล้งได้แล้วไป ขอบคุณนะขอบคุณที่ให้แกล้งครับ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากมาก
สัตว์เอ้ยเฮ้ยมากระท้อนหายไปไหนนะ
โอ้ขี้กากพวกมึง มุดเอาก็เห็นแล้วนั่น อายุหลังตัวเองก็มองไม่เห็นแต่ก็
โอ้โห
ขอบคุณที่ให้เราแกล้งครับขอบคุณมากๆขอบคุณ
แล้วมุดเล่นบทแล้ว
เล่นเล่นเล่น
อาจารย์จะไม่ได้ได้
ผมขอจบวิดีโอไปแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ นู่นพวกมันไอ้เหี้ย